สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์นุ้ย channel นะคะ ทุกๆคน วันนี้นุ้ยจะพาทุกคนไปเดินเที่ยวเล่นที่ Darling Harbour ก่อนที่เราจะไปชมการแสดงแสงสีเสียง ในยามค่ำคืนนะคะทุกคนนุ้ยก็จะพา ทุกทุกท่านไปเดินชมบริเวณชมบริเวณรอบๆของ Darling Harbour กันก่อนค่ะทุกคน เนี่ยค่ะไปชมวิวพระอาทิตย์ที่กำลังที่จะ ตกลงสู่พื้นน้ำพื้นทะเลค่ะทุกคนเนี่ยค่ะก็ไปชมบริเวณรอบๆนะคะ บริเวณนี้นุ้ยเคยนำเสนอพี่ๆเพื่อนๆไปแล้วเมื่อตอนปีที่แล้วค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนั้นนุ้ยพามาเที่ยวตอนช่วงกลางวันค่ะเพราะฉะนั้นแล้วตอนช่วง ที่ว่าเป็นช่วงโพล้เพล้เป็นช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเนี่ยนุ้ยยังไม่เคยพาพี่ๆเพื่อนๆมาเที่ยวเล่นกันค่ะทุกคนเนี่ยค่ะตึกที่เราเห็นสูงๆเป็นสีเหลืองๆนั่นคือเวสต์ฟิลด์นะคะทุกคนเราจะเราสามารถที่จะเรียกว่าตึกซิดนีย์เซ็นเตอร์ได้ค่ะทุกคน เป็นตึกเวเอ่อเอ่อเวสต์ฟิลด์เดี๋ยวถ้านุ้ยมีโอกาสนุ้ยจะพาทุกๆคนขึ้นไปชม ไปชมด้านบนของตึกเวสต์ฟิลด์แล้วก็ชมบริเวณรอบๆของเมืองซิดนีย์กันค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ตอนนี้นุ้ยและ เด็กๆพากันเดินขึ้นมาบนสะพานนะคะสะพานที่จะข้ามจากฝั่งอีกฝั่งด้านหนึ่งของ ดาร์ลิงฮาร์เบอร์มาข้ามฝั่งมาอีกด้านหนึ่งของ ดาร์ลิงฮาร์เบอร์ที่ว่าอยู่ ทางจุดของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นช่วงที่อควาเรียมค่ะเป็นเป็นจุดของอควาเรียมนะคะทุกคนเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะมองเห็นวิวด้านล่างได้เนี่ยค่ะ นี่ก็จะพาทุกคนเดินชมวิวจาก ข้ามสะพานด้านบนเนี่ยค่ะ เนี่ยนานๆจะมาที่จุด เดินข้ามสะพานจุดนี้ทีค่ะทุกคนนุ้ยไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มาที่นี่เท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่า หนึ่งก็คือ มันเหมือนกับมีความรู้สึกเหมือนกับว่าบางทีบางครั้งถ้าเราไม่มีความจำเป็นน่ะก็นุ้ยก็ไม่ค่อยที่จะเดินเดินทางเข้าเมืองซิดนีย์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันค่าใช้จ่ายสูง ออกจากบ้านทีไหนจะค่ารถเอ่ยค่ากินค่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะทุกคน มันเหมือนกับว่าช่วงนี้อ่าเป็นช่วงที่อ่าของใช้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งการเดินทางเนี่ย ของทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นราคาหมดเลยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้ว อ่าสิ่งไหนที่จำเป็นที่จะต้องประหยัดได้นุ้ยก็จะอ่าประหยัดช่วยเหลือพ่อบ้านแล้วก็ช่วยเหลือเด็กๆที่เขาเป็นคนทำงานค่ะทุกคน เนี่ยเราก็เดินชมวิวด้านวิวด้านบนค่ะทุกคน ตึกสูงๆที่นุ้ยเคย เนี่ยค่ะ ตึกสูงๆเนี่ยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตึกสูงๆเห็นไหมคะ ตึกสูงๆที่เราเห็นเนี่ยที่ยืนโดดเดี่ยวเดียวดายนั่นคือตึก ตึก อ่า ตึกคราวค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ แล้วก็ที่เราเห็นด้านล่างฝั่งนู้นก็คือเป็น อ่า ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นร้านอาหารแล้วก็จะเป็น
วิดีโอ
อ่า ท่าเรือ
<laughs>
ท่าเรือส่วนตัว แล้วก็เป็น อ่า บริษัทที่ว่า
สวยสวย
นำให้เช่าเรือ ให้ ให้เช่าเรือยอชต์ออกไปทำ อ่า ไปทำ เขาเรียกว่าอะไร ไปปาร์ตี้บ้าง จัดงานแต่งบ้าง ที่ อ่า ทะเล แล้วก็บางทีก็อ่าบางบริษัทก็ออกไปชมอ่าปลาปลาวาฬค่ะทุกคน
เอาไอ้ปอมเข้ามาดิ ปอแม่บอกให้ถ่ายให้ได้นก อ๋อเหรอ
ช่วงนี้ปลาวาฬก็กำลังมาที่
โทษโทษโทษ
อ่า มาที่ซิดนีย์ค่ะทุกคน
โอ๊ย
เหมือนที่นุ้ยเคยไปถ่ายรูปแล้วก็ อ่า ไปพอดีกล้องได้ไปติดกับปลาวาฬโดยบังเอิญนั่นแหละค่ะทุกคน
มึงตัดผมให้หน่อยดิ ตัดผม
เมื่อ
เป็นจี้ชง
เมื่อตอนช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละค่ะทุกคน
ขัดเนี่ยเออ
เห็นไหมคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เห็นไหมคะ สวยเนาะ ดูสิ ตึกรามบ้านช่องมันก็จะสะท้อนกับแสงอาทิตย์ มันก็ให้ความรู้สึก ให้ความรู้สึกสวยงาม ให้ความรู้สึกอบอุ่น ให้ความรู้สึก อ่า ให้ความรู้สึกว่าสบายใจสบายตา และอีกสิ่งหนึ่งที่ว่านุ้ยชอบ ยืนมองพระอาทิตย์ อ่า ช่วงที่จะตกดิน นุ้ยจะให้ความรู้สึกกับพระอาทิตย์ตอนที่จะตกดินก็คือไม่ว่าเรื่องราวอะไรที่มันผ่านมา อ่า เมื่อวานหรือว่าวันนี้ตลอดทั้งชีวิตเนี่ย อ่า ตลอดทั้งชีวิตและตลอดทั้งวันที่เราเจอมาเนี่ย มันกำลังจะผ่านไปค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราเจอความทุกข์ความสุขความเสียใจอะไรก็ต่างๆนานา พอมันมืดแล้ว มันค่ำแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็คือเป็นอดีตไปแล้วค่ะทุกคน เป็นอดีตไปแล้ว เนี่ยค่ะ มันก็เลยจะทำให้นุ้ย อ่า ชอบ ชอบที่จะยืนมองพระอาทิตย์ที่จะกำลังจะตกดิน แล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า ทบทวนกับตัวเองว่าวันนี้ฉันทำอะไรมาบ้าง วันนี้ฉันเจอกับอะไรมาบ้าง เนี่ยค่ะ และเดี๋ยวพอพรุ่งนี้เช้ามันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะผ่านไอผ่านไป แล้วก็เราก็จะเจอกับสิ่งใหม่ๆค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ สวยเนาะ มันให้ความรู้สึกสวย มันให้ความรู้สึกอบอุ่น ใช่ไหมคะ ป่ะ เดี๋ยวเราเดินลงไปด้านล่างกันดีกว่าทุกคน เดินลงไปด้านล่าง ช่วงที่ว่านุ้ยไปเดินเนี่ย คนก็ยังพอมีประปรายนะคะ ถือว่าไม่ ไม่เยอะไม่หนาแน่นจนเกินไป แต่ว่าผู้คนที่เขา อ่า เขาเริ่มมา เขาเริ่มเดินทางเข้ามาดูแสงสีกันแล้ว ส่วนใหญ่แล้วในระยะเวลาเท่าที่นุ้ยไปเนี่ย คนส่วนใหญ่แล้วเขาจะไปทานอาหารค่ำกัน บริเวณที่ Darling Harbour นี่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น อ่า ร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน แล้วแต่ว่าใครสะดวกอยากทานอาหารของประเทศอะไรเราก็สามารถที่จะเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะทุกคน มีเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีวิวสวยๆให้ชมกันด้วยค่ะทุกคน นะคะ เราก็ อ่า จะเดินพาทุกคนเดินลงไปด้านล่างนะคะ การเดินลงไปด้านล่างเราก็จะสามารถที่จะเดินลงไปที่ อ่า บันได บันไดเลื่อน แล้วก็จะเป็นบันไดอีก อีกฝั่งด้านหนึ่งค่ะทุกคน เราสามารถที่จะเดินลงไปตามแล้วแต่เราสะดวกเลยค่ะทุกคน นุ้ยเลือกที่จะลงบันไดเลื่อนค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ว่า อ่ะ มันไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านมากมายก็เนี่ยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินลงไปชมวิวบรรยากาศด้านล่างด้วยกันค่ะทุกคน ไป ไปค่ะ
ไปเดินย้อนไปไม่ไปโน่นไม่ไปหรอกมั้ง ถ้าไปก็แค่ไปได้ไปแค่ตรงท่าน้ำตกไปไหมล่ะ ไปนะจะไปไหมหรือจะเดินกลับไป
ได้หมดอะ
นะ
ได้หมด
ไม่ถ้าถ้าไปด้านนี้มันก็ได้ไปถ่ายตรงมุมที่อันนั้นที่เราเดินไปเนอะปอ มันก็
งั้นก็ไปไปเลย ไปข้างหน้าดีเดี๋ยวหนูถ่ายให้
ต้นไม้ต้นนี้อยากให้แม่ไปยืนได้ ได้เลย คนขอหวยทันทีเลย
ตอนนี้เราก็เดินลงมาอยู่ที่บริเวณด้านล่างแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเดินรอบๆตรงทางเดินเพื่อที่จะ อ่า ไปหาที่นั่ง
เอาแม่หายอ๋อเจอละ
อ่าดู การแสดงแสงสีเสียงกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนเดินไปชมบรรยากาศเนี่ยค่ะ ตรงฝั่งซ้ายมือที่เราเดินไปเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นร้านอาหาร ตรงฝั่งขวามือก็จะเป็นท่าเรือเห็นไหมคะ ท่าเรือก็จะมีเรือยอชต์จอดเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นตึกที่ว่านุ้ยพาเดินทุก เอ่อ พาทุกท่านเดินไปเมื่อ เอ่อ ตอนช่วงที่ว่าโพล้เพล้ เมื่อตอนต้นรายการนั่นแหละค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะเห็นร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะคะ ผู้คนก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตรงจุดนี้จะเป็นจุดเหมือนจุด เอ่อ อ่าน้ำพุแล้วก็จะเป็นอ่านกกระยางค่ะทุกคนตอนช่วงที่นุ้ยไปอ่ะนุ้ยไม่ไม่ไม่รู้ว่าเขากำลังจัดงานแต่งงานนะคะทุกคน คือฝั่งด้านนู้นนะเขาก็จะมีอ่าเจ้าเจ้าบ่าวเจ้าสาว อ่ากำลังจะมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันค่ะนั่นค่ะเดินมาพอดีเลย ก็คือตรงจุดนี้นุ้ยก็ถ่ายไปค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แต่ว่าเราไม่ได้มองดูว่ามันมีอ่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวติดอยู่ก็เลยตัดสินใจตัดทิ้งไปค่ะทุกคนปะเดี๋ยวเราเดินไปชมบรรยากาศแล้วก็ไปหาที่นั่งเหมาะๆเอาไว้ถ่าย อ่าไปไว้ชมแสงสีเสียงแล้วก็ อ่าชมบรรยากาศที่เขาจะแสดงดีกว่าค่ะทุกคนนี่ค่ะบริเวณที่ว่าเป็นอ่า อ่าอ่าตรงท่าน้ำตรงนี้นะคะทุกคนเขาก็จะมีการติดรั้ว รั้วก็คือจะเป็นรั้วของอ่าเห็นไหมคะมันก็จะมองเป็นรั้วแล้วก็เขาจะเขียนว่าห้าม ห้ามอ่า standing ห้าม climb ก็คือห้ามมายืนตรงจุดนี้แล้วก็ห้ามปีนป่ายเห็นไหมคะ เขาก็จะมีอุปกรณ์ที่ว่าถ้าสมมุติว่า อ่าเกิดฉุกเฉินอะไรขึ้นมาหรือว่าใครตกน้ำก็สามารถที่จะสามารถที่จะช่วยเหลือได้ทันท่วงทีค่ะทุกคนนุ้ยคิดว่ามันก็เป็นการดีมากเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเขาไม่ให้คนเข้าไปยืนตรงจุดนี้เพราะว่าต่างคนต่างไปถ้าไปยืนตรงจุดนี้แล้วตรงรั้วตรงนี้มันไม่ค่อยที่จะแข็งแรงใช่ไหมคะ ก็บางทีก็อาจจะเกิดเหตุอุบัติเหตุก็คือ เธอแย่งฉันเข้าไปฉันแย่งเธอต่างคนต่างเบียดเสียดยัดเยียดกันเข้าไปรั้วล้มขึ้นมานี่ก็คือทุกคนก็คงจะตกน้ำไปนั่นแหละค่ะทุกคนนี่ค่ะในช่วงระยะเวลาที่ว่าก่อนที่ว่าจะมีการแสดงนะคะก็คือเขาจะเริ่มแสดงชุดแรกก็คือหกโมงเย็นค่ะทุกคน หกโมงเย็นนะคะเขาก็จะมีอ่า security ก็คืออ่าอ่าคนดูแลนี่แหละค่ะเป็นอ่า security เขาจะมีเป็นจุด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 ยืนยืนบริเวณอ่าตรงรั้วนี่แหละค่ะทุกคนห้ามไม่ให้ผู้คนห้ามไม่ให้ใครเดินเข้ามาใกล้ในจุดที่ว่าเขาอ่าติดตั้งรั้วไว้นี่แหละค่ะทุกคนเพราะว่ามันอันตรายเนาะถ้าเธอเข้าไปได้ฉันก็เข้าไปได้ ต่างคนต่างถ้าคิดแบบนั้นก็คือรั้วล้มค่ะทุกคนนี่ค่ะเดี๋ยวเขาก็จะแสดงจุดแรกค่ะทุกคนอันนี้เป็นอ่าเป็นลองไฟก่อนนะคะทุกคนอันนี้แค่เป็นลองลองนะคะ ลองดูเฉยๆค่ะทุกคนยังไม่ได้อ่ายังไม่ได้ถึงเวลาแสดงจริงอันนี้ก็คือเป็นลองสตาร์ท เขาเรียกว่าอะไรอ่าอุ่นเครื่องก่อนค่ะอุ่นเครื่องเนาะถ้าเป็นภาษาบ้านเราเราก็จะเรียกว่าเป็นการอุ่นเครื่องก่อนนะทุกคน ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดการแสดงของ Tomarong Park นะคะ Tomarong Park ก็ก็จะมีอ่ะเหมือนก็จะมีบอลลูนเป็นรูปร่างลักษณะแตกต่างมากมาย แล้วก็จะอ่ะมีแสงสีเสียง ก็สามารถให้เด็กแล้วก็ให้อ่าผู้อ่าผู้ชมต่างๆมากมายสามารถเข้าไปถ่ายรูป เข้าไปถ่ายรูปกับอ่าบอลลูนได้ค่ะทุกคนนะคะ อ่าดูสิคะทุกคนว่าคนเยอะขนาดไหน อันนี้ตอนเป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่เริ่มต้นงานนะคะ ยังยังอ่ะยังคนยังไม่ค่อยที่จะ อ่าเยอะสักเท่าไหร่ ยิ่งถ้าเป็นช่วงดึกๆ ตอนช่วงที่นุ้ยกลับอ่ะ เป็นช่วงที่ทุกคนกำลังเข้าไปเที่ยวชมงานแสดงเนี่ย คนคนค่อนข้างที่จะเยอะมาก อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งค่ะทุกคนตรงจุดนี้เนี่ยจะอยู่ตรง อ่าถัดจาก Tomarong Park เนี่ยแหละค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ก็จะเป็นการแสดงแสงสีเสียง อีกแบบหนึ่งค่ะทุกคนดูดิ เห็นไหมคะเราหลายคนก็จะสามารถที่จะเดินเข้าไปเหมือนเหมือนเขาจะทำเป็นซุ้มค่ะทุกคนคล้ายๆเป็นซุ้มแต่เราไม่แน่ใจว่าเข้าไปได้ไหมเพราะว่านุ้ยไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปใกล้ได้เลยค่ะทุกคนเพราะว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะมากนุ้ยมายืนอยู่บนเก้าอี้นั่งนะคะยืนเพื่อที่จะให้มันสูงๆเพื่อที่จะถ่ายในอ่าในระดับที่สูงขึ้นไปได้ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ จากจุดนี้ไปเราสามารถเดินไปทะลุที่ไชน่าทาวน์ได้เลยนะคะทุกคน แล้วถ้าใครที่ลงจากจุดของ Central Central Station นะคะ สามารถที่จะเดิน จากไชน่าทาวน์ทะลุไชน่าทาวน์แล้วก็เดินตามทางของ เดินผ่านทามารองพาร์คแล้วก็เดินตรงดิ่งไปที่ดาร์ลิงฮาร์เบอร์ได้เลยนะคะทุกคน เราก็จะเข้าไปชมในงานแสดงได้ ไปมาสะดวกค่ะทุกคน อยากให้ทุกทุกคนเข้ามาชมงานแสดงด้วยกันที่นี่เลยค่ะทุกคน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้กับนุ้ยในทุกๆครั้ง ฝากกด love กดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยได้ทำคลิปดีๆออกมาพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันในตอนต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ นุ้ยจะนำสาระและสิ่งดีๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ บาย